จังหวัด ratchaburi โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ร่วมกับทุกหน่วยงานในจังหวัด ratchaburi จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี 2559 เป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ฤดูการผลิตสินค้าเกษตร ปี 2559 เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่ โดยกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นหน่วยงานหลักในการจัดงานดังกล่าว ณ ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร จำนวน 882 ศูนย์ ทุกอำเภอทั่วประเทศ ตั้งแต่เดือนพฤษภา กระทั่งตลอดฤดูการผลิต
ต้นแบบการจัดงาน Field Day ณ ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอเมือง จังหวัด ratchaburi เป็นการถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกรแบบเห็นของจริง เริ่มจากสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ และหน่วย
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำข้อมูลด้านกายภาพ และด้านการผลิตมาวิเคราะห์ปัญหา ค้นหาคำตอบให้เกษตรกร พบว่าเกษตรกรในอำเภอเมือง ratchaburi มีต้นทุนการผลิตสูง เนื่องจากปัญหาการใช้เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย และสารเคมีสูงเกินความจำเป็น มีปัญหาเรื่องแรงงาน รวมถึงปัญหาจากภัยแล้ง และราคาข้าวไม่แน่นอน ดังนั้น เป้าหมายของการจัดงาน Field Day คือลดต้นทุนการผลิต คือการลดการใช้เมล็ดพันธุ์ต่อไร่ ปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกข้าว ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ลดการใช้สารเคมี ลดความเสี่ยงในการผลิต โดยการใช้พันธุ์ดี ต้านทานศัตรูพืช และการใช้สารชีวพันธุ์ เพิ่มมูลค่าผลผลิต โดยมีการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตข้าว การแปรรูปผลผลิต ส่งเสริมการรวมกลุ่ม การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ภายใต้ตลาดเกษตรกร โดยมีเป้าหมายลดต้นทุนการผลิตข้าว จาก 5,200 บาทต่อไร่ ให้เหลือ 4,140 บาทต่อไร่ ในฤดูการผลิตใหม่ มีประเด็นหลักในการถ่ายทอดความรู้ผ่านสถานีเรียนรู้หลัก 5 สถานี โดยใช้ฐานความรู้เดิม พร้อมทั้งจัดเตรียมสถานีเรียนรู้ และแปลงสาธิตเพิ่มเติม ตามความเหมาะสมอีกบางส่วน ประกอบด้วย สถานีที่ 1 เรื่องการจัดดินปุ๋ยในนาข้าว สถานีที่ 2 เรื่องพันธุ์ข้าว สถานีที่ 3 การปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกข้าว สถานีที่ 4 เรื่องการใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูข้าว สถานีที่ 5 เรื่องการเพิ่มมูลค่าผลผลิตข้าว ด้านการเตรียมทีมวิทยากรถ่ายทอดความรู้ มีทั้งนักวิชาการ ผู้ชำนาญการ และวิทยากรเกษตรที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติ มีการซักถามสองประเด็น ถ่ายทอดความรู้ การใช้สื่อ เตรียมวัตถุสาธิต และตัวอย่างของจริงไว้อย่างเพียงพอ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยแบ่งเกษตรกรกลุ่มละ 50 คน เข้าเรียนรู้สถานีละ 20 นาที มีเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณ เปลี่ยนสถานีสลับกันจนครบทั้ง 5 สถานี เพื่อสร้างการตื่นตัว ทำให้เกษตรกรจดจำเนื้อหาแล้วนำไปปฏิบัติได้ กิจกรรมการจัดงาน Field Day นอกจาก 5 สถานี ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักแล้ว ยังมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 การให้บริการความรู้ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานร่วมภายใต้ในจังหวัด ratchaburi กับเกษตรกรที่มาร่วมงาน รวมถึงการแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าเกษตร ภายใต้เครือข่ายตลาดเกษตรกร และภายใต้โครงการเมืองเกษตรสีเขียว จังหวัด ratchaburi การจัดเตรียมความพร้อมเข้าสู่การผลิตสินค้าเกษตร ปี 2559 โดยการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day เป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายทอดความรู้ และการดูแลเกษตรกรอย่างใกล้ชิด อำเภอเมือง ratchaburi ได้จัดทำแผนเตรียมการดูแลเกษตรกรตลอดฤดูการผลิต โดยได้เตรียมเทคโนโลยีและข้อมูลการตลาด ทั้งการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และการทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเตรียมความพร้อมด้านองค์ความรู้ นำมาวางแผนการผลิต เตรียมข้อมูลแหล่งพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ ปุ๋ย เครื่องจักรกลการเกษตร และแหล่งทุนให้เกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ เตรียมระบบเฝ้าระวัง ติดตามภัยศัตรูผลผลิต และภัยธรรมชาติ เพื่อให้บริหารจัดการความเสี่ยง ส่งเสริมการเชื่อมโยงเครือข่ายเกษตรกร และบริหารจัดการระบบการผลิตตามแนวส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร เมื่อมีเป้าหมายที่ถูกต้อง วิธีการปฏิบัติชัดเจน ระบุผู้รับผิดชอบทุกขั้นตอน และสามารถดำเนินงานตามแผนที่กำหนด ทำให้เกิดความสำเร็จในการส่งเสริมการเกษตรอย่างสมบูรณ์